สวัสดีครับรีวิวเจ้า F1 ครับหลังจากที่มาจอด2 เดือน นะครับวันนี้ก็จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันนี่นะล้อหน้าประมาณนี้ดูล้อหลัง เป็นไง ล้อหลังโหดมาก ใหญ่ มันเริ่มเลย นี่ ป๊อด ล้อหลังเนี่ยดูดิ ใหญ่มากหอบ 24.5 นี่ครับงาน ก็เจาะรูแค่ไม่กี่รูเองนะ เจาะแผ่นซับ อย่างเงี้ยก็เจาะใช้น็อตเดิม นะครับมาตรฐานกว่าเดิม แหนบใหญ่กว่าเดิมนี่แหละที่ผมต้องการ เหลือสลักแหนบนี่สลักตัวนี้สลักตรงเตง ทำเสร็จทีเดียว นะครับไม่ได้ ไปยุ่งอะไรกับมันอีกเฮ้ยทางแอมจะลืมใส่โชคหลังด้วยล่ะ โชคหลังอ่ะ ตอนนี้กำลังไล่เบรกครับ โอ้มาแล้วมหาศาลเลย โอ้ เอาล้มยำเบรกเอาสิที่เนี่ยนอนเถอะวะ โอ้ล้มยำเบรกเอาสิสร้างยำโอ้เป็นยิ่งลูกสูบเลยอ่ะ เป็นล้มยิ่งลูกสูบบางทีเลย
ด้านนี่ดากมาหวาน
โอ้
นะ นั่นน่ะ ครับ
แน่นอนจัด นี่นะช่างแอมปรมาจารย์ เดี๋ยวเปลี่ยนหมอติหมอนี่ใส่บ่ได้ติ โอ้เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดซ่อมหมอ อันนี้ก็ได้ตัดออกติช่างแอมบ่ได้ใส่ติ
เนียนครับ
มันเป็นอหย่างมันตัวล็อกเบรกที่รอติ
บัวครับมันจะเก็บไข่ครับสวิตพวกสวิตมันนี่เก้า
ใช่น้อย ปกติมันจะมี3หม้อผมลดลงเหลือ2พอ ไม่ให้มันเยอะเกิน ชุดเบรกนี้ก็เหลือกินเหลือใช้แล้ว ไล่กันอย่างนี้เลย โอ้ย้ำ ปึ๊บยัดเข้าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอาลมกับหัว
เท
นี่เนี่ยพอกับหัว
โอ้ ย้ำ เสียงย้ำปึ๊บ
ยัด
เย็บ วิธีไล่แบบใหม่ โอเค เอาย้ำ ปึ๊บเสียงฟังเสียง โอเค
ต้องหดน้ำมัน
มานี่สวิตช์เบรกเขาต้องเอาอยู่ขาบนมันเห็นบ่เวลาเขาเหยียบเบรก ไฟเบรกไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ต้อง
เอาอยู่สวิตช์ตัวบนมันบ่
ว่าในหมูต่อไปหรอบ่ครับ
อ๋อ แน่นอนแน่นอน จากรถที่เป็นเบรกแห้งทั้งหมดนะครับแปลงมาเป็นเบรกน้ำมัน เพื่อที่จะต้อง ใช้งานแบบให้มันมีอะไร ถ้าเป็นเสื้อเพลาตัวเก่ามันเป็นของ มิตซู เขาเรียกว่ามิตซูเป็นเบนซ์อินเดีย เบนซ์อินเดียเป็นรถเบนซ์ของอินเดีย คันเนี้ย ก็เลยต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นของไทย อย่างคานหน้าก็ FTR คานหลัง FTR นะครับพวกอะไรพวกนี้ก็เป็นของโปรเฟีย มีอะไรหมด พวกชุดซ่อมเบรกมีอะไรหมดเลย เราก็สามารถ มีอะไรในประเทศได้แต่พวกนี้ถ้าเกิดของเดิมมันอะถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมา ก็ต้องวิ่งหากัน รอกันกี่วันไม่รู้ ผมอาศัยว่าให้มันสะดวกนะครับรถเอาไว้ใช้ อันนี้สแลก ก็ใส่เรียบร้อย มีตรงเตงเหมือนเดิม เต็มเปี้ยนะครับสแลก สวยงาม เดี๋ยวไปดูคันชักพวงมาลัย คันชักพวงมาลัย คันชักคันส่งพวงมาลัยช่างหมูใส่ลูกหมากอันเดิม นี่ แล้วก็เอามาต่อใส่อันนี้ โอเค สุดยอดทำงานดี แต่เหลืออันนี้นะ ไอตัวดึงเคสซีต้องย้ายที่ นะครับย้ายที่ น่าจะย้ายมานี่ เชื่อมใส่นี่ ย้ายมา มันติดเต้าตัวนี้มันใหญ่ครับ เต้าอันเดิมมันอยู่ตรงนี้ เพราะว่าแหนบหน้า8เนี่ยมันจะยาวกว่าแหนบหน้า7แต่ศูนย์กลางของล้ออยู่ที่เดิมนะ เวลาเอาไปตรวจสภาพก็เหมือนเดิมอยู่ที่เดิม ไม่มีเพี้ยนข้างหน้าไม่ได้เปลี่ยนแหนบนะครับอยู่ที่เดิมหมดเลยทุกอย่าง ที่เดิมหมด ทางแอมเบิ้งอันนี้เห็นไหมเด้อน้ำมันเนี่ยปอกๆอยู่นี่
อะไร
แมนกองบ้าง เดี๋ยวใส่ผ้าใบคืน ก็จะเป็น เจ้า F1 เวอร์ชั่นใหม่ดู ล้อเบลเลอร์ ยังรอ โอเค จะได้เอารถคันนั้นมาทำ รถ ไอ้ NPR 150มาทำ สักที เครื่องแห้งมาแล้ว รถป๋าสจสรุปได้เปิดฝาอันว่าปกินสอดมันว่าสร้างแอมเนี่ย
ไม่
ไม่ว่าน้ำเขามันไอ้ต้นทรงลมมาว่าน้ำมันเครื่องเขาว่าดำๆมาสั่นเรียกว่าน้ำมันเครื่องเขามาน้ำสั่น มันน้ำมันเครื่องแล้วมันจุดระเบิดไหลเขาน้ำกันบุ ข้าวเขาเมาเขาไปน้ำกันหมด ปลาสจ ไม่ใช่ขี้เหนียว ห้องกรีดอีกแล้วนะงานนี่ ซ่อมทั้งรถเกี่ยวรถนั่นซ่อม เอาพากันขี่มาบ่มีเบรกติตอนเลื่อนมานี่ พากันตอนเลื่อนมาบ่มีฮะ
นี่ข้างหน้านี่อยู่
อ๋อมีข้างหน้าอยู่ ช่างแอมก็ยากแต่เฮ็ดหน้า80ไร่พุ่นเฮ็ดคักกินเนี่ย80ไร่บ่
ว่า
จักไร่
หน่อยนึง
เต
ก็ได้ใส่ได้ซอย
เพิ่นสิเอาเต็มๆเด้ปีนี้เพิ่นสิเอาจังๆเด้เขาเขมิ้นขามาบ่ได้เลยเด้จังๆดิ ฟ้าวกอบโกยรถช่วงนี้ กอบโกยได้ให้ฟ้าวกอบโกย เอ๊ะวันที่3สร้างหมูอันโตน สลีน้อยตัว ยิงดำไหมอยู่นี่มีบ่
ตัวใด
ตัวชอบเบรกบ่ รถดำคันนั้น อยู่เฮียนพญศรี ว่ามันอยู่ในโกดังกับว่ามันมีอยู่ดอกเดี๋ยวไปเบิ่งในโกดังก่อนสลีน้อย
เราเอามาไว้บ่บุ
ต่อสายต่อหน้าก็สิสุดยอด เข้าไป ก็คือจะมีทั้งสายโพลีหน่อยโพลีใหญ่
มุ่นสายคาดสายนี่
อ๋อหมูล้มคาด
มันเบอร์
ที่นะใส่เป็นหม้อลมอย่างนี้ก็เท่นะปกติมันจะว่างๆนะตรงนี้นะ มันจะไม่มีเบรกยิฟฟี่จะว่างๆ เราใส่เบรกยิฟฟี่เข้าไปก็สวยเลย เดี๋ยวรอดูจะเสร็จนี่แหละวันนี้พรุ่งนี้นี่แหละก็เสร็จละ แม่นบ่เสร็จแล้วแม่นบ่นี่
เดี๋ยวเราไปพูด
เก็บความเรียบร้อยอย่าลืมอันนี้เด้อล่ะทางแอมตัวดึงคันซี่มันฟังทั้งนั้น
ได้ครับ
อันนี้ไหม นี่ไหม ฟังทางคุณ มันติดเตาเนี่ยมันบ่เขาก็เลื่อนออกมาไกลๆหน่อยก็ได้หรอก เลื่อนออกมาสีไกลๆนะ ตัวนี้เป็นตัว บ่เห็นบ่มีหูเหลียว่าจะใส่เตียลมจากอันเลยติใส่หนีได้บ่นี่
อะไร
เขาใส่นี่
เฮ้ยบักหลาย
บักไรหมองติ
พี่มูนี่กับบักหลายแม่นเบิด
โอ้เออแม่นเนาะ
แม่นบักหลาย
จุกของไอ้ชิ้นซื่อนี่เนาะ
แม่นพี่มูนี่พุดไว้
เออแม่น
หลาย
เออว่ะ ไม่ต้องห่วงเพียบ อันนี้สรุปแล้วได้เลื่อนหุ้นบ่นี่
ฮะ
เลื่อนออกมาข้างนอก
บ่ได้เรียนนะ
ถอดได้ยังกัน
ตอดแล้วตำ
เปรี้ยวบ่
เดี๋ยวจะไปเรียน
<laughs>
ว่ามันผิดเหรอ
เออว่ามันบิดล่ะตำตึกลงสันนี่เลย
แม่น บ่เป็นหยังจังไปตัดต่อใหม่ก็ได้
อ๋อ เออ
มันงอตัดตัวนี้
โอเค
ตัดติด
ว่าแต่เขาเฮ็ดหุ่มมันสิเอาซะดิ
ว่ากระสางไม่ยังเพราะว่า
เนี่ยสร้างหุ่มมาพี่
เฮ็ดหลอกไว้
เออ
เฮ็ดหลอกคืออันนี้ไว้
แม่น เฮ็ดหุ่มออกมาพี่เลยเฮ้เขาเฮ็ดคานออกมาหุ่มลงเลยเฮ็ดเป็นตรงนี้แทน ให้มันบ่ขึ้นน้ำดำมันอันตราย ให้มันขึ้นแต่ข้างนั้น โอเค มีหม่องเอาไปใส่อยู่มีรถคันเอาไปใส่อยู่ โอเค จัดเต็ม ใส่นั่นใส่นี่กันแล้วโอเคจะไปขายรถก่อนหลวงปู่เพิ่นมาเบิ่งรถ ดีครับ ไป